สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาต่อพระธรรมฮีบรูบทตี้ 8 นะเจ้า ตอนมหาปุโรหิตแห่งพันธสัญญาใหม่เจ้า ขอบคุณพระเจ้า เรื่องตี้เฮาอู้อยู่นี่มีข้อตี้สำคัญก็คือ เฮามีมหาปุโรหิตอย่างนี้ คือมหาปุโรหิตผู้ประทับเบื้องขวาพระตี้นั่งแห่งพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ เป๋นผู้ปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ในเต็นท์ตี้แต๊ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้ บ่ใจ้มนุษย์ตั้ง เพราะว่าพระองค์ทรงตั้งมหาปุโรหิตกู้คนขึ้น เปื้อหื้อถวายของกำนัลแล้วก็เครื่องบูชา ด้วยเหตุนี้จึงจ๋ำเป๋นตี้มหาปุโรหิตผู้นี้จะต้องมีสิ่งนึ่งสิ่งใดถวายตวย ถ้าพระองค์ทรงอยู่ในโลก พระองค์ก็จะบ่ได้ไปทรงเป๋นปุโรหิต เพราะว่าปุโรหิตตี้ถวายของกำนัลต๋ามพระบัญญัติอยู่แล้ว ปุโรหิตเหล่านั้นจึงปฏิบัติกิจในเต็นท์ตี้เป๋นแต่แบบแล้วก็เงาแห่งศักดิ์สิทธิสถาน ดังนั้นโมเสสเมื่อต้านจะตั้งเต็นท์นั้น พระเจ้าก็ได้อู้สั่งว่า จงระวังกู้กำ ทำกู้สิ่งต๋ามแบบตี้เฮาแจ้งแก่เจ้าบนภูเขา แต่พระคริสต์ทรงปฏิบัติพันธกิจประเสริฐกว่าของปุโรหิตเหล่านั้น อย่างกับพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงเป๋นผู้ก๋างนั้นก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิม เพราะว่าได้ทรงตั้งขึ้นโดยพระสัญญาตึงหมดตังหลายอันประเสริฐกว่าเก่า เพราะว่าพระสัญญาเดิมนั้นบ่มีข้อบกพร่องแล้ว ก็บ่จ๋ำเป๋นตี้จะต้องมีพันธสัญญาตี้สองแหม ด้วยว่าพระเจ้าอู้ติเขาว่า พระองค์ผู้เป๋นเจ้าตรัสว่า ดูเต๊อะ วันนึ่งข้างหน้า เฮาจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอลและชาติยูดาห์ เป๋นพันธสัญญาตี้บ่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเฮาได้กระทำกับบรรพบุรุษของเขาตังหลายในเมื่อเฮาจูงมือเขา เปื้อปาเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เขาเหล่านั้นบ่ได้มั่นอยู่ในพันธสัญญาของเฮาแหม บ่ได้อยู่ในพระสัญญาของเฮาแหมต่อไปแล้ว เฮาจึงได้ละเขาไว้ องค์พระผู้เป๋นเจ้าตรัสดังนี้แหละ นี่คือพันธสัญญาซึ่งเฮาจะกระทำกับชนชาติอิสราเอล ภายหลังสมัยนั้น องค์พระผู้เป๋นเจ้าเฮาจะบรรจุพระธรรมของเฮาไว้ในจิตใจ๋ของเขา และเฮาจะจารึกพระธรรมบัญญัตินั้นไว้ตี้ในดวงใจ๋ของเขา และเขาจะเป๋นพระเจ้าของเฮา และเขาจะเป๋นชนชาติของเฮา และเขาจะบ่สอนเปื้อนบ้านและปี้น้องของตนแต่ละคนว่า จงฮู้จักองค์พระผู้เป๋นเจ้า เพราะเขาทุกคนจะฮู้จักเฮา เพราะเขาทุกคนจะฮู้จักเฮา ตั้งแต่คนต่ำต้อยตี้สุดจ๋นเถิงคนใหญ่โตตี้สุด เพราะเฮาจะกรุณาต่อก๋านอธรรมของเขา และบ่จดจ๋ำบาปของเขาแหม เมื่อพระองค์ตรัสเถิงพันธสัญญาใหม่ พระองค์ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นป๊นสมัยไปแล้ว สิ่งตี้ป๊นสมัยและเก่าไปแล้วก็จะเสื่อมสูญไป ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูสำหรับถ้อยกำและพระกำของพระองค์ ขอหื้อเฮาได้จดจ๋ำไว้เนาะเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้าตี้ส่งมหาปุโรหิตพระองค์นี้เข้ามาในชีวิตของเฮา ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน